สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยหรือวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเส้นมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงคือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรัตนะพอหอมกลิ่นนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือทหารเอกนายกเอท่าสารานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมหาหินเพชรเกตเพชรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับและคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือราชเดช ที เอ็น มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทูมอโร่กอการลวกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับดูได้สี่อาทิตย์ท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับหรือว่าแฟนฉันบอลมหาชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรัตนพอหอมกลิ่นนะครับหรือว่านกเขากมสิบเอ็ดนะครับชื่อเก่าก็หว่าหวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบเก้าปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีเสจุงสากลช่วยบุตรดานะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับตีนหน้าเร็วขวางหน้าแทงแรงหลักเหลี่ยมดีศอกคมนะครับ สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์นะครับมีชนะคะแนนสายลุง เอส พี กันสัตว์แปะมินบุรีที่เวทีช่องเจ็ดหลังจากนั้นนะครับแพ้นอกยกที่สี่สิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่ตะวันนาบางกะปินะครับล่าสุดนะครับแพ้นอกยกที่ สาม หนึ่งภูสิงห์ปอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับวันนั้นถูกแทงเข่าน็อกไปในยกที่สามนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรัตนะก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับดาร์บี้ไฟเมืองสุรินทร์นะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสียชัยพยับหอมกลิ่นนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนขวางแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ก็ถือว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าชกไว้ไม่ค่อยต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินซ้ายรัตนาก็มีแพ้นอกยกที่สามสายรุ่ง เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับที่เวทีช่องเจ็ดหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนดำเดือดตีเจริญเมืองนะครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับล่าสุดนะครับแพ้นอกยกที่สามเด็กดอย ที เอ็น มวยไทยที่ตะวันนาบางกะปินะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ใกล้เคียงกันนะครับชนะสองชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับคู่นี้นะครับสรีระส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรด้วยกันทั้งคู่นะครับชกมาหกสิบไฟด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสายรัตนะน้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลกรัมนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีแทบจะทุกอย่างนะครับฟอร์มการชกหลังๆก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์นะครับชกกับทางด้านหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงที่ตะวันนาบางกะปิวันนั้นชกเป็นคู่เอกนำรายการด้วยนะครับก็สิบ กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดก็เมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซ้ายรัตนะนะครับวันนั้นไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สามเด็กดอย ที เอ็น มวยไทยนะครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับสิบหกธันวาคมปีหกหกปลายปีที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์เรือเวทีไปประมาณสองเดือนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซ้ายรัตนะนะครับชกไว้เดือนธันวาคมปีหกหกปลายปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่านัดนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเหลือเวทีไปถึงสี่เดือนเลยนะครับก็ถือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอนะครับคู่นี้ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับและที่สำคัญนะครับผมมองว่าไฟต์นี้ของทางด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์นะครับได้ข่าวว่ามาทำน้ำหนักเก็บตัวต่อที่ค่ายมวยเกียรติเพชรด้วยนะครับอยู่ในความดูแลของ เดียเกียรติเพชรอยู่ในสายทีมงานคนจัดนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ดูว่าบรรยากาศก็น่าจะดูดีกว่าด้วยนะครับบทเบียดไปแล้วนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงว่างนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับและมาเก็บตัวที่ค่ายมวยเกียรติเพชรบรรยากาศดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะสายรัตนะพอหอมกลิ่นนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงว่างครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับหรือว่าสอเดชะพันธ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธรวัฒน์นะครับหรือว่ากิตติมวยไทยนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรเป็นนักชกจากจังหวัดกาญจนบุรีวัยสิบหกปีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชะพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชะพันธ์นะครับดูแลนะครับแล้วก็มีป่าโจลูกบ้านใหญ่นะครับประวิตรถืออยู่นะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมสาดแข้งขวาคอล็อกรัดตีเหนียวรุนแรงนะครับฟอร์มสดนะครับต้องบอกว่าสิบไฟหลังสุดของธนฝ่ายแดงเพชรประภาพรอย่างไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับดีกรีแชมป์มวยรอบอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะคะแนนชายสี่โชติบางแสนที่ตะวันนาบางกะปินะครับวันนั้นเป็นการตัดเชือกเพื่อหาคนเข้าไปชิงชนะเลิศในมวยรอบนะครับชนะชายสี่ก็เดินหน้าเข้าไปสู่รอบชิงนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนลดบทนายกเอทาสาราที่ตะวันนาบางกะปินะครับพร้อมกับคว้าแชมป์มวยรอบอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หนึ่งมาครองได้สำเร็จนะครับหลังจากคว้าแชมป์เรียบร้อยนะครับก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องเลยนะครับชนะคะแนนชนะน็อกยกที่สองนะครับศักดิ์นาคาวจนครพนมที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับสามไฟต์หลังสุดชนะรวดมาทั้งสามไฟต์เลยนะครับฟอร์มสดมากๆเลยนะครับสิบไฟต์หลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีพันตำรวจเอกธนวัฒน์สินสุยนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีเลยนะครับชกมวยมาก่อนผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนเบอร์หนึ่งสอสละชีพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเบอร์หนึ่งสอสละชีพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเด่นแดนพิชิตเฟียสปทุมนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองสามฟอร์มล่าสุดนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่สวนทางกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยังไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คู่นี้สรีระส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามฝ่ายแดงก็จะดูสูงดูลอยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับประมาณคนละหกสิบกว่าไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบสามกิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูหนักกว่าประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับและที่สำคัญฟอร์มสดเลยอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับสิบไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับถึงแม้ว่ากระดูกมวยชื่อมวยจะเป็นรองมาที่หลังนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่วันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับฟอร์มสดเหลือหลายสิบไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับดีกรีแชมป์มวยรอบอมรินทร์ซุปเปอร์ไวซุปเปอร์ไฟครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับวันนี้ดูได้เปรียบสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะรุ่นพี่อย่างเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ไปได้แบบสนุกนะครับสร้างฟอร์มสวยต่อเนื่องไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับมาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือทหารเอกนายกเอท่าสารานะครับหรือว่าสสอวยพรศรีท่าสารานะครับหรือว่าสิงห์ป้อมปราบฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาหินเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่านักบินอะไหล่ยนต์นะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดระนองนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัยนะครับมีเสียตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีนายกเอนะครับนายกอภินันท์ชวลิตนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกแรงนะครับแล้วก็เคยเอาชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งไฟนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้คะแนนยกคีรีสอเพชรจำรัดที่เวทีช่องเจ็ดหลังจากนั้นก็ก็ชนะคะแนนมหาหินนักบินอะไรยนต์นะครับในศึกวันลุมพินีนะครับวันนั้นเบียดชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับถือว่าชนะแบบปิดเบียดเลยนะครับล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนจอมโหด วี เค เขาใหญ่นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส นะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาหินเป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับปัจจุบันก็มาเก็บเก็บเที่ยวนี้นะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการเจียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีนักบินเปรมชัยนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นขวางแทงยัดไส้แรงนะครับก็ฟอร์มไม่ค่อยดีคล้ายๆกันนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่เวทีช่องเจ็ดนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่หลังจากนั้นนะครับก็ไปแพ้คะแนนทหารเอกนายเอทาสารานะครับที่วันลุมพินีนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนธีระเดชช้างนครศรีที่เวทีช่องเจ็ดสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแพ้รวดมาทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีกว่านิดๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าสามไฟชนะหนึ่งแพ้สองส่วนฝ่ายน้ำเงินแพ้รวดมาทั้งสามไฟนะครับใกล้เคียงกันนะครับฟอร์มแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูได้เปรียบนิดๆนะครับสรีระส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาคนละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยชกมาเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบเก้าฝ่ายน้ำเงินก็ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดนะครับก็ทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูหนักกว่าน้ำหนักปล่อยๆหนักกว่านะครับและพลิกสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งไฟนะครับยี่สิบตุลาคมปีหกหกนะครับเกือบเกือบปลายปีที่ผ่านมานะครับในรูปแบบสามยกนะครับในศึกวันลุมพินีเป็นทางด้านฝ่ายแดงทหารเอกนายกเอท่าสาราเบียดชนะคะแนนทางด้านมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์หรือว่าวันนี้ใช้ใช้สีเสื้อเพชรเกียรติเพชรมาแบบ เบียดเบียดคู่ขี้เลยนะครับชนะไปแบบสองต่อหนึ่งเสียงนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นในรูปแบบห้ายกนะครับซึ่งที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับหน้าเสือบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูดีกว่านะครับเพราะว่า ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับก็ดูว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับแต่เรื่องหัวจิตหัวใจนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงทหารเอกครับนายกเอท่าสาราผมดูว่าหัวจิตหัวใจดูมั่นคงกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินมหาหินนะครับก็วันไหนโชคดีก็จะดีเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ถ้าวันไหนโชคไม่ดีก็จะไม่เอาเลยนะครับผมดูว่าหัวจิตหัวใจของทางด้านฝ่ายแดงทหารเอกครับดูว่าดวงโตกว่าแล้วก็ดูมั่นคงกว่านะครับถึงแม้ว่าหน้าเสือจะดูเป็นรองนะครับและเคยเอาชนะมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะมหาหินเพชรเกียรติเพชรนะครับฝ่าหน้าเสือไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สามครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนายกเอท่าสาราครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับหรือว่าสอเพชรจำรัดนะครับหรือว่าชออัจฉริยะส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ Tomorrow กอการลวกนะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่า Elite Group Academy นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงราชเดชนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ ที เอ็น มวยไทยนะครับมีนกน้อย ที เอ็น มวยไทยเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีแรงหลักเหลี่ยมดีศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชเดชก็มีแพ้คะแนนอัตชัยปอประจันศรีกีฬาสปอร์ตนะครับที่จังหวัดพะเยาศึกมวยไทยลากย่าสู่วิถีถิ่นไทยหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สี่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะจอร์จคาราบาวนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส นะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปสองไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทูมอโรเป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬวัย ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์เกียรติพิรุณแทนทรัพย์เป็นคนดูแลนะครับแล้วก็เที่ยวนี้นะครับทางด้านเซเบนนะครับยกมวยในความดูแลของค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับให้ทางด้านโกเดะพลันชัยนะครับเป็นคนดูแลเรื่องรายการชกของนักมวยนะครับทำให้โกเดะพลันชัยนะครับเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ดูแลทางด้านทูมอโรกอการลวกนะครับแล้วก็คอยหารายการชกให้กับทางด้านทูมอโรนะครับก็ถือว่ามาค้ำหน้าเสือให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ถือว่าหน้าเสือแข็งโดยธรรมชาติเลยนะครับทางด้านทูมอโรนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในไล่แขนขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งศอกคมนะครับเป็นนักมวยอีกหนึ่งคนนะครับที่ฟอร์มสดห้าไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งไฟนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทูมอโรก็มีชนะคะแนนหานเพชรเกียรติเพชรนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนลักชุมพรท่าแสะยาสัตว์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับเสมอกับเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับยังไม่แพ้ใครฟอร์มสดเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงราชเดชนี่ก็ปกติจะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดิมทีก็จะชกอยู่สายศึกจิตเมืองนนท์นะครับบวกกับกลุ่มพลังใหม่นะครับพอทางด้านเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับยกให้โกเดะดูแลนักมวยในค่ายเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโกเดะก็ ย้ายศึกให้มาต่อยที่ศึกเกียรติเพชรนะครับทำให้ทูมอร์โลนะครับวันนี้น่าจะมาต่อยที่ศึกเกียรติเพชรเป็นไฟแรกนะครับและหลังจากนี้ต่อไปก็จะอยู่สายศึกเกียรติเพชรนี้ประจำเลยนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นไฟแรกในการมาเยือนสายศึกเกียรติเพชรของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทูมอร์โรนะครับสรีระส่วนสูงฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆนะครับสถิติการชกมวยนะครับฝ่ายแดงชกมาร้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินชกหกสิบนะครับฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆเท่ากันครับห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับคู่นี้ต้องวัดกับต้องบอกว่าวัดนอกกับในนะครับทางด้านฝ่ายแดงราชเดชนี่เป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับวงนอกทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับเป็นมวยวงนอกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทูมอร์โลนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับวงในก็มีไล่แขนปั้มตีสู้นะครับวัดกันที่วงนอกกับวงในนะครับแต่ผมวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าของศึกก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับจังหวะฝีมือวงนอกทำได้ดีกว่าต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับและเป็นเจ้าของศึกนะครับดูว่า คุ้นเคยกับการชกศึกเกียรติเพชรเป็นประจำอยู่แล้วบรรยากาศน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะชูมาโลกอการลวกนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยครับมาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับร่างกายดูดีกว่าครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับฟอร์มสดกว่าสิบไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนายกเอทาสาลานะครับดูว่าหัวจิตหัวใจมั่นคงกว่าครับและคู่ที่สี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับดูว่าเจ้าของศึกนะครับบรรยากาศน่าจะทำได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะวงนอกนี่อาวุธเร็วกว่าแน่นอนต้นๆน่าจะนำไปก่อนนะครับปลายๆน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ